大家好นะครับในคลิปนี้ก็จะมาเรียนการผันเสียงนะครับการเปลี่ยนเสียงการแปลงร่างของเสียงวรรณยุกต์นะครับซึ่งเสียงวรรณยุกต์ที่เราจะเรียนในการเปลี่ยนในวันนี้มีอยู่สามตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งก็คือตัวนี้เสียงสามนะครับถ้ามันชนกับเสียงอื่นต้องแปลงร่างผันเสียงเป็นเสียงอื่นนะครับตัวที่สองอ่านว่า e นะครับถ้าเกิดเจอกับเสียงอื่นแล้วก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ตัวที่สามคือคำว่าปู้นะครับถ้าอยู่เดี่ยวๆอ่านว่าปู้แต่ถ้ามันเจอกับบางตัวต้องเปลี่ยนเสียงนะครับแปลงร่างเสียงของมันใหม่นะครับโอเคเนาะอันที่หนึ่งเรามาดูเสียงสามนะครับ ช่างเชิญนะครับอย่างเช่นตัวนี้ อ่านว่าเนออี
你
ตัวนี้อ่านว่าเฮอเอา
好。
เห็นไหมครับเสียงสามมันชนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเสียงสามชนกันเราจะไม่อ่านว่าหนีห่าวเราต้องแปลงร่างมาเป็นเสียงที่สองอ่านว่า
你好。
โอเคต่อไปตัวที่สอง อ่านว่าชื่อเหวย
水
เกอวัว
果
水果
水果
ถ้าเสียงสามมันชนกันแบบนี้เห็นไหมครับ ตัวแรกต้องผันเป็นเสียงสองอ่านว่า
水果
ถูกต้องต่อไป เคอเออ
可
อีเอาเคออี
以可以
ก็ออกเสียงเคออีไม่ได้ต้องเอาข้างหน้าผันเป็นเสียงสองอ่านว่า
可以
เคออีถูกต้อง
可以
เลอเหยา
了
จีเย่
解
อ่านว่าเหลียวเจีย
了解
ไม่ได้ต้องออกเป็นเสียงสองอ่านว่า
了解
เหลียวเจียนะครับสรุปก็คือ เสียงสามบวกเสียงสามนะครับ ให้ ผันเป็นเสียงสองแล้วก็เสียงสามตอนอ่านถ้าจำอะไรไม่ได้ให้จำคำว่าหนีเห่า มันคือคำว่าหนีกับคำว่าเห่าอ่านว่าหนีเห่าโอเค ต่อไปเสียง คำว่า e e หมายถึง
หนึ่ง
หนึ่งนะถ้า e นะโอเค ถ้า e ไปเจอเสียงหนึ่ง ให้แปลงร่างเป็นเสียงสี่ อย่างเช่นคำว่าตัวนี้ e เทียนก็จะอ่านว่า
一天
e เทียน
一天
ถ้าตัว e เห็นไหมครับไปเจอกับเสียงสอง ก็เอาก็เปลี่ยนจากเสียงสองเป็นเสียงสี่อ่านว่า
一年
อีเนียนถูกต้อง ถ้าตัว e ด้านหลังเป็นเสียงสาม e หวันก็จะกลายเป็น
一晚
e หวันถูกต้องแต่ถ้าข้างหลัง e เป็นเสียงสี่อันนี้พิเศษหน่อย ตัวนี้ต้องกลายเป็นเสียงสองละจาก e ไขว้อ่านว่า
一块
e ไขว้นะสรุปก็คือ ถ้า e บวกเสียงสี่ ให้ออกเป็นเสียงสอง โอเคไหม ถ้า e เจอเสียง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ ถ้า e เจอเสียงสี่ให้ออกเป็นเสียงสองถูกละถ้า e เจอเสียงหนึ่ง สอง สามให้ออกเป็นเสียงสี่ นะเหมือนตัวอย่างเนาะโอเค ต่อไปการออกเสียงปู้หมายถึง
ไม่
ไม่ เนาะโอเค ปู้ ถ้าตามด้วยเสียงสามัญ อันนี้ว่าปู้กับเกา ก็ออกเสียงเหมือนเดิมก็คือ
不高。
ปู้เกา ถ้าปู้ด้านหลังตามด้วยเสียงสองก็ออกเป็นเสียงสี่เหมือนเดิมอ่านว่า
不难。
ปู้หนาน ถ้าปู้เจอเสียงสามด้านหลัง ก็ออกเสียงปู้เหมือนเดิมอ่าน
不好。
อ่านว่าปู้เห่าแต่อันนี้กรณีพิเศษครับผม ถ้าปู้เสียงสี่เจอกับเสียงสี่ ปู้ตัวนี้ ต้องผันเป็นเสียงสองอ่านว่า
不慢。
อ่าปูมั่นโอเคไหมครับสรุปก็คือ ถ้าปู้ เจอเสียงหนึ่ง สองและสามอ่านตัวเอง อ่านตัวมันเองเนาะ ถ้าปู้เจอเสียงสี่ ให้แปลงร่าง อ่านเป็นเสียงที่ สอง โอเคไหม โอเคอันนี้ก็เป็นกฎการใช้พินอินนะครับ อ่าก็ลองอ่านตามนี้นะครับอย่างเช่นอันที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่า เสียงจื้อชื่อชื่อ日 ซ ช ซ สระที่ใช้คือตัวนี้ ถ้าเราจะเอาคำว่า吃饭เราก็ต้องใส่เสียงตัวนี้ เราจะพูดคำว่าเหล่าชื่อก็ออกเสียงตัวนี้โอเคไหมเพราะว่าถ้าเกิด ตัวนี้อ่านว่าชื่อเหมือนกันตัวนี้ก็อ่านว่าชื่อเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ว่าอันนี้เป็นรูปของ พยัญชนะอันนี้รูปของ คำหรือว่าพยางค์ที่สามารถจับไปใช้ได้เลยเนาะ ข้อที่สอง สระที่ขึ้นต้นด้วย e ถ้าจะทำให้มันเป็นพยางค์หรือเป็นคำ ให้เอา y มาแทน เห็นไหมจะเป็น e r e
爱。
ยาเยเยาเยียนอินยังอิงยัง เนาะ ถ้าเขียนเฉพาะแค่สระของเขาอะ อย่างเช่นตัวเนี้ย เอียนตัวนี้ยังใช้ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในรูปของสระอยู่ ต้องมีทั้ง พยัญชนะ แล้วก็สระบวกกันถึงจะเป็นคำได้ เนาะ เหมือนเราบอกว่าสวสวัสดีคุณอาเราไม่เขียนสระอาเราต้องเขียนสวัสดีคุณ อาอันเนี้ยถึงจะใช้ได้อันเนี้ยใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแค่สระอย่างเดียวอ่ะอันเนี้ยใช้ไม่ได้ต้องเอามาทางนี้ถึงแม้ว่าเสียงมันจึงเหมือนกัน เนาะ ต่อมาที่สามคือถ้าเกิดเป็นสระที่ขึ้นต้นด้วยสระอูก็เอา W มาแทน ก็จะเป็นอู วา วไวเวยวันเวนวัง แล้วก็วงนะก็ได้คุยไปแล้วก่อนหน้านั้นนะทั้งหมดนี้ก็อยู่ในคลิปก่อนหน้านี้หมดแล้วแค่สรุปมาให้ดูเฉยๆว่ามีทั้งหมดเจ็ดประเด็นด้วยกันเนาะโอเค